Kin.1 Capricorn. Today we are going to do Project Approach about farm. Welcome to Capricorn สำหรับเก็บอุปกรณ์และมีบริเวณรอบๆไว้สำหรับปลูกพืช ฟาร์มมี3แบบ
แรกตัวแรกดูตัวอะไรก่อนดีคะ โอ้โห ในฟาร์มเลี้ยงหลายอย่างมากเลย ครูเจงบอกเด็กๆนั่งลงก่อน
เราจะไปที่เลี้ยงทำกันค่ะ
ไป โอเค ไปดูอะไรก่อนดีคะ อ๋อ ไปดูไร่ข้าวโพดใช่ไหมคะ โอ้โห
ที่นี่คือกสิกรฟาร์มปลูกข้าวโพดปลูกแครอท ข้าวโพดสามารถเอาไปได้ปากแกงฟาร์ม สามารถรับประทานได้เอาไปทำป๊อปคอร์น
โอ้โห เก่งมาก นี่คือ Capricorn Farm ใช่ไหมคะ ปลูกข้าวโพด ปลูกแครอท เอาไปทำอาหาร เอาไปทำป๊อปคอร์น โอเค เยี่ยมมากค่ะพี่ภูผา ต่อไปไปดูตัวอะไรดีคะ ไปดูตัวอะไรดีคะ
เราจะไปกันต่อค่ะเชอรี่เราจะไปที่เลี้ยงหมูกันค่ะ
โอเค ไปที่เลี้ยงหมู โอ้โห อุ้ยหมูฟาร์มนี้น่ารักจังเลย
และให้แม่หมูมีตัวอ้วนกลมตัวสีชมพู มีพ่อมีแม่มีลูกหมู หมูออกลูกเป็นตัว Thank you.
โอเค
ชอบเล่นเธอกินผักและผลไม้และลำข้าวจมูกข้าวช่วยชมค่ะสีช่วยชมสีเท่งที หมูสามารถนำไป้ทำอาหารได้
เย
แต่ว่าทำอาหารที่ใหญ่เช่นหมูทอดหมูเล็กหมูราชี หมูกระทะหมูกระเทะแต้จิ๋ว
เย้ อันนี้น้องหมูน้อยของเรา3ตัว อ้อยอ้อยโอ้โห มีอ้อยอ้อยด้วย โอเค น่ารักมาก
จะไปที่ไหนกันต่อคะเชอรี่เราจะไปที่เลี้ยงแกะกันค่ะ
เดี๋ยวไปดูแกะค่ะ ดูแกะ หน้าตาแกะฟาร์มนี้ โอ้โห ขยับออกมาหน่อยค่ะ ขยับออกมาหน่อย
มันมีช่วงที่เท้าของครู แขวเอื้อน
อ่ากินอะไรเป็นอาหารคะ
กินพืชและหญ้าเป็นอาหาร Thank you.
เย้โอเคขอบคุณค่ะน้องแกะ ขอบคุณค่ะ ตัวอะไรต่อคะตัวอะไรต่อคะลูก
ไปที่ไหนกันต่อคะเชอรีเราจะไปที่เลี้ยง วัวกันค่ะ
โอเค มาดูน้องวัวสิคะโอ้โห
น้องวัวน้องวัวตื่นหรือยังคะ
น้องวัวตื่นหรือยังคะคุณแจงถามแล้วโอ้ตื่นแล้วตื่นแล้วตื่นแล้ว
วัวตัวใหญ่ มีสี่ขาสองขา มีขนสีดำกับสีน้ำตาล กินหญ้าและ กินฟางและกินเมล็ดข้าวโพด
โอ้
Thank you.
โอ้ เยี่ยมมากเยี่ยมมาก
อ่ะไม่เป็นไรอ่ะมารีพูดเลยไม่มีไมค์ก็ได้อ่ะไม่มีไมค์ก็ได้พูดดังๆนะ แม่วัวนมสามารถรีดนมวัวได้เอาไปดื่มทำให้ร่างกายแข็งแรงค่ะ
โอ้ ขอบคุณค่ะน้องมะลิเยี่ยมมากลูกเยี่ยมมากเยี่ยมมาก
เนื้อวัวเอามาทำปุ๋ยได้ ขี้วัวเอามาทำปุ๋ยได้เราเรียกว่าปุ๋ยคอก
ว้าวโหพี่วัวมีประโยชน์มากๆเลยขอบคุณค่ะ
มามา
<laughs> หมอหมอโอเค โอ้ไปตัวไหนต่อเอ่ยไปตัวไหนต่อเอ่ย
เราจะไปที่หมากันต่อค่ะเชอรีเราจะไปที่เลี้ยงหมากันค่ะ
โอเคไปที่เลี้ยงม้าไปที่เลี้ยงม้า
ม้ามีลักษณะตัวสูงขายาว ม้ามีลักษณะ ม้า
โอเคเก่งมากค่ะพี่ควีนเก่ง
เป็ดสีขาวสีเขียวปากแดงตีนแบนเท้ามีพังผืดช่วยการว่ายน้ำ ไข่สีขาวออกลูกเป็นไข่ ไข่ เป็ดเป็ดเป็ดมีสองแบบเป็ดเป็ดเนื้อเป็ดค่ะเป็ดไข่ แกงเกียว
โอ้ สรุปแล้วฟาร์มนี้มีเป็ดกี่ตัวคะ <laughs> อ่า
เป็ดชอบว่ายน้ำในลำคลอง
เป็ดอยู่ในลำคลอง
เป็ดอยู่ในลำคลองอะไรและอะไรอีกแล้วลูกสิงหาอะไรอีกนะครับ
เป็ดกินอะไรเป็นอาหารครับ
พี่ไก่ถึงเวลาทำงานแล้วค่ะเชอรีนขยับไปด้านนู้นหน่อยลูกโอเคขยับหน่อยอ่ะพี่คิมลุกขึ้นเลยลูกมาโชว์หน่อยไก่ของเรา น่ารักอ่ะพี่ลิตาขยับมาเลยค่ะลูกเดี๋ยวคุณแม่ไม่เห็นอ่ะคุณแม่อยู่ตรงไหนนะอ่ะโอเค
คุณแม่อยู่ไหน
โอดีนโอดีนมาทางนี้
คิมเห็นแม่ตั้งหาก
เชอรีนขยับมานิดนึง
มีสองแบบ มีไก่ตัวผู้กับไก่ตัวเมีย ไก่ตัวผู้ไม่สามารถออกไข่ได้ ไก่ตัวเมียออกไข่ได้ ไข่ไก่เป็นสีน้ำตาล ไข่ไก่สามารถนำไปทำอาหารได้ เช่น ไข่ต้ม ไข่เจียว ไข่ทอด
โอเคขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ไข่ดาว Thank you.
โอเคค่ะขอบคุณค่ะน้องนุภาโอ้โหข้อมูลจัดเต็มเลยอ่ะน้องคิมครับน้องคิม
ลักษณะของไก่คือ ไก่อยู่ใน เล้า
โอเคครับ
โรงเรือน
โอเคครับ
ส่วนอาหารของไก่คือ หนอนไส้เดือน ข้าวเปลือกข้าวสาร Thank you.
เย้
ไก่ต้อไก่ ออก ไก่ป๊อก ไก่ทำอาหารได้เช่น ไก่ ตั้งแมงไก่
ข้าวมันไก
ไข่เจีย่ว
ไก่สามารถ
เตรียมตัว ช่วยปรบมือหน่อยค่ะ โอ้มีการมูฟด้วยเก่งมากเลย โอ้ ว้าว น่ารักมากเลย ขอบคุณค่ะแคปิคอนฟาร์ม น่ารักมากเลย โอเค โอเค